โดราเอมอน ช่วยโดมิตูด้วย ช่วยโดมิตูด้วยโดราเอมอน
พระเจ้าเฮ้อไอเรียกหาโดเรมอนฮะมึงอีกแล้วสินะไอโดมิตุต้องให้กูช่วยแล้วไหนมีเรื่องอะไรไหนมึงเล่ามาให้หมดสิไอ้เหี้ยมึงจะให้กูทำอะไร
ก็ฉันน่ะไปจีบชิซุกะมาชิซุกะเขาบอกว่า
จะมาจีบฉันเหรอหัดดูการแต่งตัวของแกซะบ้างนะไอโดบิตุ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหมดคำจะพูดเลยแต่มึงนั่งสมาธิมึงเอาคาถากูไปนะอปัตติเถเถทือ
อาปัตติเทเททือ
อปัตติโถ
อาปัตติโถ
อปัตติถึกถึกถึก
อาปัตติถึกถึกถึก
จำไว้ให้ดีนะคาถานี้นะอย่าเอาไปใช้หลอกเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีเชียวนะไม่งั้นน่ะมึงติดคุกโอเคไปละบ๊ายบายว่า